ค่าไฟแพงหูฉี่ รู้ไหมว่ามีวิธีลดได้ 90% โดยไม่ต้องทำอะไรเลย คำตอบง่ายๆ คือโซล่าเซลล์ที่เปลี่ยนดวงอาทิตย์เป็นพลังงานฟรี หลายคนคิดว่าแค่โดนแดดก็ผลิตไฟได้ แต่มันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะ ความลับอยู่ที่แผ่นซิลิคอนสองชั้น ชั้นหนึ่งมีประจุบวก อีกชั้นหนึ่งมีประจุลบ พอแสงอาทิตย์กระทบ มันจะเตะอิเล็กตรอนให้กระเด็นออกมาจากชั้นลบ เจ้าอิเล็กตรอนพวกนี้ไม่มีทางไป ก็เลยต้องวิ่งไปยังชั้นบวก เกิดเป็นกระแสไฟ คิดดูสิ พลังงานที่เคยฟรี ลอยอยู่บนฟ้า ตอนนี้จ่ายไฟให้บ้านคุณแล้ว สรุปง่ายๆ แสงแดด เท่ากับอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ เท่ากับไฟฟ้าใช้ฟรี สุดยอดไหมล่ะ ไม่แค่ประหยัดเงิน แต่ยังช่วยลดโลกร้อน สร้างอนาคตที่ยั่งยืนด้วย อยากรู้ลึกกว่านี้ หรือสนใจติดตั้ง พิมพ์โซล่าในคอมเมนต์เลย อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เหล่านี้